ดินไฟฟ้านี้
อ๋อ
แต่ดินทำฉากระเบื้องอันนี้
แต่ทางนี้เข้ามาแล้วพี่น้องแต่ว่าดินขันเลย
ซึ่งมาทางนี้
อืม
เออ ทางนี้บ่ดินดินดินเรา
เออ ทางนี้ให้มันซึ่งมาพี่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยาวบ้านป่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็เข้ามาหาผสมอ่าช่องสำรองของหมอยาวพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้นานๆทีบ่ยาวสิได้ลงคลิปดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บางเทื่อก็หาคลิปนำบ่ทวงบ่ทันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่ยาวตั้งขึ้นมา อ่าเพื่อ ช่องอื่นมีปัญหาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปซะพี่น้องก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามเบิ่งครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ทางอ่า เป็นป้าบ่พี่น้องเอ้ยที่เป็นป้าน้องน้องไลเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะจักว่า คือว่าเรือนหลังน้อยคือกันว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไปอัปเดตเบิ่งเรือนชานเราก่อนเนาะก่อนสิไปก็ อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ย มาทักทายสบายดีทั้ง อิหยังจมหยังไงนี่ สบายดีทางอ่า น้องน้ำซาแล้วก็น้องแซ่สบายดีแล้วล่ะเด้อ
สบายดี
เออหลอดนั่นแหละเนาะ เออ พากันเฮ็ดหยังกันน่ะ
<laughs>
ฮะ
เดือนป่ะ
บ่ฮู้บ่
อาจจะว่าเฮาเออ
เฮาบ่ฮู้ <laughs> นี่แต่บ่ฮู้พี่น้องไงเนาะใช่คือว่านอนคือบ่นอนบัดนี้โลหึ อ่า คือว่าสินอนล่ะฮะ
เตี่ยไปนี่
ไปไสสิไปไส
ไปหา
ไปหา
หาอายเฮา ไปบังดิน
อืม สิซื้อดินบ่
เนี่ยทำ
แล้วสิซื้อดินบ่วะ โอ้ถ้าผู้นั้น เอ่อสวัสดีได้เด้อนี่ว่าเจ้าของดินนะ
แม่
อ๋อฮะ
ผมแม่นเจ้าของดินนี่เป็นดินติดกัน
อ๋อดินติดกัน อืม จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่าอ่าไปเบิ่งแล้วแหละ ไปหาเพิ่นแล้วแหละเนาะ ไปเบิ่งดินรอนตอนใหญ่เอาเลยพี่น้องกันเนาะ อ่า ไปพี่น้องเลย แต่ว่า เอ่อ สิซื้อมื้อนี้บ่พี่น้อง ทาง บ่าวบุญสาละวัน เจ้าสิซื้อดินมื้อนี้บ่
เราบ่อยู่ซ้ำ
ไผบ่อยู่นะ
ของดินน่ะ
อ่า
เอ้า
แต่ตัวนี้เป็น ดินค้อยไปติดมัน
เออ
เรื่องมาทางเออมันซึ่งมาพี่ ทานาเพื่อนมาพี่กับดินแล้ว นี่ไฟมันตึงพี่
อันนี้ดินติดกันบ่
อืม
อ๋อ
เด้คือกะ
คนที่สิขายดินน่ะบ่แม่นเนาะ
บ่แมน
ใช้ดินเจ้าอยู่ไส
ดินไฟผากนี้
เออ
แต่ดินหันผากระเบื้องอันนี้
เจ้าของดินเรามาแล้วพี่น้องเจ้าของดินขาย
ตึงมาทางนี้
อืม
อืม แต่ทางนี้บ่ดินดินที่เราเนี่ย
เออ ทางนี้ให้มันชึงมาพี่ ชึงรักตัวนั้นเห็นบ่
ที่เราเสียบไว้นะบ่
บ่แมน ชึงมาพี่
อ่ะพี่น้องให้เพิ่นไปเบิ่ง ที่ดินนำกันเด้ออันนี้นี่เพิ่นเอิ้นกล้วยหยังนี่น้อง กล้วยหยังอันนี้นะ กล้วยหอมบ่ บ่บ่แม่นว่ากล้วยไข่ <laughs> นึกว่ากล้วยไข่บ่แม่นบ่
ขายนี่
ฮะ เฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้จักจะเว้าหยังเฮาบ่ฮู้เจ้าเว้าเฮาบ่ฮู้
<laughs>
<laughs> เจ้าเว้าหยังเฮาบ่ฮู้ เฮาบ่เข้าใจ
โดย
อ่า
<laughs> เฮาบ่เฮาบ่เข้าใจภาษาเจ้า
เออเฮาข้อยก็บ่เข้าใจภาษาเจ้าคือกัน
<laughs> โดย
<laughs> เออเอาพี่น้องเอ้ยทางบ่บุญเพิ่นกำลังเคลียร์ เรื่องซื้อที่ดินตอนตอนหญ้าเนาะเอาถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องสิได้หรือบ่เนาะ สิได้ในในราคาเท่าใดพี่น้องถ้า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 ชมเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่ มีทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
น่ะ ราคาชา
มีผู้ใหญ่เพิ่นอ่าสิซื้อหรือว่าปลูกเรือนปลูกชานให้เนาะก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นนั่นล่ะ
ใจหลายอ้ายขอบใจหลาย
อ๋อ
เพราะว่าเฮาสิมาเฮ็ดเรือนให้ทาง
เอาซะพี่น้องเอ้ยอ่าบ่เว้าหลายๆห่างเนาะเดี๋ยวสิไปเยี่ยมไปยามเบิ่งอีกครอบครัวหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทาง
มันก็กลายแล้วนี่ก็ยาไปนะสาวเฮาเอง
ครอบครัวน้องเพิ่นนี่ก็ ได้รับความช่วยเหลือ
บ่ได้
อ่าเรื่องเรือนเรื่องชานแล้วเนาะ
เพราะว่ายัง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 ทันละแทกดอกเนาะ
เราก็แบ่งปันกันไป
เพราะว่ามามาเบิ่งก่อน
อืม
พุ่นแหละแต่ว่าแต่ว่าสิปูนสิตั้งมาแต่พุ่น
เออเออมันแล้ว
ตั้งมาแต่หัวพุ่นแหละ สิบ สิบห้า
กะว่าสิได้ซื้อมื้อใดพี่น้องเนาะเรื่องดินเรื่องดอนตอนหญ้าก็เราก็ยังบ่ฮู้
โอเคขอบใจหลายอ้าย
เขาก็บ่ให้ยังหรอกอืม
อืม
แต่ว่าคำต้องรัก
ขอไปเออ
ฮะ
เออจุนายทีเนี้ย
จั่งใดมันสิยากล่ะวะไปฟังจับความออกเลย
แม่นสบายดีพี่น้อง
เปิดตะวันเกี้
สบายดีสบายดีเนาะ
แต่มันเลือกแต่
บ่ยาว
tôi mà đang là thôi khự phải
อ่า สิได้ซื้อมื้อนี้อยู่บ่บ่บุญ
nó có này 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 khi mà nè mình chưa có
มาบ่ได้ซื้อดอก
บ่ส่งดอกติ
เพราะว่า เจ้าของเรือนเราบ่อยู่เราไปกิน กินอิหยังข้าวไหม้บ่
กินจ้าอะไร
กินฮีตอิหยังก็
ยันเราไป
นี่ปลาตังกล้วยจ้าใช่ไหม
เออไปบอกกินข้าวไหม
อืม
มื้ออื่นมื้ออื่นกิน
อืมกินฮีตผี
อืม
อืม อันนั้นเนี่ยที่ไม่สมสารเฮาเลยแล้ว
อืม
กินข้าวไหมนะว่าล่ะ
อื มเป็นบุญเนาะว่าง่ายก็เป็นบุญอีก
เออ
เลย
แต่นี่แหละบุญใหญ่คือกันแล้วเฮานี่
อ่
บุญใหญ่เนาะ
อืมถ้าบ่กินตัวนี้แหละบ่ได้เด้มันบ่แล้วหุดข้าวหุดน้ำก็
า
อย่าคืออย่าคือเฮาเป็น
บ่เป็น มัน
ประเพณีเพิ่น
เออพระพินีเฮา
บุญออกใหม่ซ้ำคำ
บุญกองข้าว
เออ
บ้านเฮาคือกันอันนี้ก็คือบุญบ้านเพิ่นพี่น้องกันเนาะประเพณีเพิ่น
ก็แม่นแล้ว เจ้าจะกินฮีกินหยังในในไร่ในสวนก็กินบ่ได้คันบ่กินตัวนี้เห็นมันบ่แล้วที่
อื
พระพินีเฮานะ
ม ล้มงัวล้มควายกันบ่
เอองัวนี่แต่ว่างัวนี่กินแบบบ่มีเห็ดกินเห็ดเป็นซีนเอาซื่อๆ
เอาจะโอเคคลิปนี้
อ
หมูไก่นี่ต้องได้จำ
ื ม อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ตัวหนึ่งหมูก็ยาได้จำพอได้ฮีด
อ๋อ
หน่อยก็ยาสำแข็งสำขะก็เอานะ
มันเป็นฮีตซะเนาะอ
เออให้เป็นฮีด
ื
แต่ถ้าบ่เฮ็ดนี่มันบ่แล้ว
ม จ้าจ้าพี่น้องเอ้ย ทำนำเฮ็ดบ่แล้วบ่บ่ทั่วโอ้ดินเจ้าก็หลายเนาะ
เออเดี๋ยวนี้กันเฮาเฮายังลูกหลานยังหลายอยู่
ยังสิได้ปั่นให้ลูกหลานอยู่บ่
<laughs> ค่อยไปอยู่หน้าทางพุ่น
<laughs> อ๋อ จ้าจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขีดต้นโยพน้องน้องก็ ซ้ำหนึ่งซ้ำได้ก็ ก็ปั้นให้โลดหันสิบ่บ่ได้ยากนะ
อื
ให้
ม
น้องได้ก็ได้หลานได้ก็ได้
เป็นพี่น้องกันบ่เจ้ากัน
ฮะ
น้าบ่าวน้อง
เออนี่ก็นี่ครับพี่น้องเขาพี่น้องกับบ่แม่นดอกพี่น้องเคียงไป
พี่น้อง
คนฮักกันนะ
ห่างๆเนาะพี่น้องห่าง
อืม
อื
คือน้อง
คนฮัก
ม
คือน้องซ่ากับน้าบ่าวเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องทาง
บ่เฮาใกล้แต่ลาวแต่
ไกลเนาะ
เออแต่เขาเฮาคิดไอ้ต้นแล้วล่ะในนี้ เขาก็ทุกข์ยากกับเบิ่งแยงเขาแน่อืม
เนาะ เนาะ
เฮาบ่บ่บ่อยากเฮ็ดคือผู้อื่นบ่บ่เบิ่งบ่ไกลมันเจ็บไข้ไอ้นาวเฮาก็เบิ่งเขา
อื ม มีลูกจักคนจ้ะเจ้านะอ้าย
นะ
ลูกจักคนเจ้า
ค่อยนี่ หกพุ่นนี่
เก่งมาก
อ๋อเก่ง
ข้อยก็เป็นแม่ไม้พ่อไม้คือกัน
เอ้ามันมีเมียบ่เจ้า
อ้าวเมียตายปะเลย
ไม่ตายปะ
ตอนนี้ยังบ่ได้เอาใหม่บ่
ยัง
อ๋
ยังเลี้ยงลูก
อ๋อพ่อก็มา
พ่อแฝดยังสะสองคนนี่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 
อ ใช้ใช้
ลูกค่อยเลยนี่
ใช้
ยังผู้นึงอีกจักมันไปสู่ไส
ลูก โอ
เออนี่แหละพ่อแฝด้ อันนี้นะ
พาแฝด แฝดกับคนใดน่ะ
ผู้นึงก็ นั่นนี่กันจักอะไร เอื่อยมัน
อ๋อลูกพาแฝดบ่เจ้าน่ะ
เออ
แม่นบ่น่ะ
บ่แม่นเท่านั้นคือเดียวกันนี่แหละอีนี่แหละ
อ๋อ เอาเอาเอา
อืมอะไรดี
อืม
ยุงลาย
นอน
อืม
พี่น้องเอ้ย
กลางคืนกลางมุ้งนะลูกเด้อครับ
อื
เพราะว่าเราอยู่ป่ากล้วยเด้
ม
แม่แหละ
มันยุงหลายเนาะ
พอตอนนี้ก็
ปลากล้วยหน้าพ้นอีก
เออพอไอ้บ่ให้ปลูกกล้วยปลูกหยังล่ะเอายามันยุ่งนั่นแฮนอย่าตั้งเฮือนตั้งซานกะ
น้ำหลังเนาะ
แต่มันหก บ่
อืม
เวลาจะปลูกก็อย่าละเลยให้เราปลูกก่อนมันได้ตั้งเฮือนก็สิบุกเบิกมัน
พอได้กินนั่นแหละมันบ่บ่ปานใดหรอกคนต้นกล้วยต้นหยังนะบ่อุ่นเด้
บ่ปลูกกล้วยนี่มันหกมันยุ่งมันลายเลย
อ่า
เป็นเจ็บเป็นไข้มันยาก
แม่นความเล่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าไปปลูกอยู่พูนอยู่ภูพุ่นเนาะ
เออ
อืม
เอ็ดยังบนภูปลูกหน้าบ้านเนี่ยมันมันเตือน
อ่าๆๆโดย
อืม
เอาขนมนี่เอาไว้ให้ลูกกินโดยโดยพี่น้องเอ้ย
อ่าขอบใจ ไปมา
อ่าได้แล้วให้ลูกเราเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ลูกสาวนี่เนาะสบายดีละ
อืมก็ก็
ขอบใจโดย
<laughs> โอ้ยข้อยกับแม่ก็เป็นพ่อแม่ไม้คือกันเลย
แม่ก็แม่มาอีก
อือ
ห่วย
ก็เลี้ยงหลานนี่แม่ก็เฒ่าไปสิ
มีแต่มาใหม่ๆแท้พี่น้องเนาะ
เพื่อนอยู่ห้างของยัน
เออติดทางนั่นแหละ แต่หน้าทาง
อืม
ไว้ก็พาเอาก่อนเมียเลี้ยงลูกให้ใหญ่ก่อนเฮ็ดอะไรมันจะเป็นไง
โดยโดย เจ้าของดินนะแม่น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 ละบ่าวเราเองบ่บุญนี่นะ
หึ
เจ้าของดินนี่
แม่นนะบ่าว
เออเจ้าของนี่ก็ จะระเบาเขานะ
เอ
ก็ระเบาคือว่าแล้วบ่ได้ตัดใส่นำกันแม่นบ่
อ
แม่นลูกพี่ลูก
โอ้ยมันก็ไกลไปนะ
ลูก ไกลเติบอยู่บ่แม่นนาบ่าวแท้ๆ
ลูกลูกเอ้ยลูกน้องเนาะ
อืม
นาบ่าวแบบห่างๆอยู่หั้นนะ
ระบายยังห่างอยู่บ่อ๋อ
แต่ต้นก็เบิ่งผัวเราก็ปะเราโอ้เท่าอีต้น
อืมเจ้าเคยเห็นอยู่บ่ผัวเรา
ฮะ
เคยเห็นผัวเราอยู่บ่
เห็นอยู่เขามาเฮ็ดดอกนี่หากัน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังไปทิ่มเลยเมียอ่ะบ่ต้องสงสารอีกลูกเมีย
บ่เคยเห็นอยู่บ่ผัวผู้นี้
เห็นอยู่แล้วเขามาแต่งอยู่อยู่พี่หั่น
อ๋อ แต่งค่ารองเท่าไหร่น่ะ ยิ้มแป้นละอ่ะบ่ฮู้อีกแล้วโอ้ยเมื่อยเลย
มันสิค่าดองหลายหยัง
เท่าไหร่
ได้แต่สองล้านกีบหนึ่งก็มันสิพอบ่
ค่ารองมีงัวนำบ่
งัวมีงัว
เออจักโต
งัวก็งัวน้อยนะตัวนึง
มีหมูบ่
หมูโอ้ยหมูก็สำแข็ง
<laughs>
<laughs> มันบ่มีดอกไก่ก็สี่ห้าตัวพอได้ละฮี
เอาพอได้ฮีดได้คะได้ฮีดได้ อืม
มันแล้วแต่ได้ลูกได้ลูกผู้หนึงล่ะ ไปทิ่มซะเมียหั่น
อืม
จนบ่คิดซะจน แม่เฒ่าก็เป็นแม่ไม้อ้าวเฮือนอยู่ก็บ่มีอ้าวข้าวกินก็บ่มีบ่เฮ็ด
อื
บ่เด่นบ่อยู่ก็บ่มีนะเขานะ
ม
แม่น
จ้าจ้าพี่น้องปัดผัวปะทำเนาะบัดนี้
อืม อืม
เออ เฮาน่ะรู้จักเรามาตั้งแต่ เก้าเดือนที่แล้วพุ่นนี่นะ
อืม
เฮาเคยไปแจกเครื่องตอนนั้นเฮาก็เห็นด้วยกันผัวเราตุ้ยเตี้ยหรอก
อืมอืม
เห็นบ่
นั่นแหละ
อ่า
มันขาวๆอยู่แล้ว
คันก็ขาเตี้ยพี่น้องไอ้ผัวเรานะ
ว่าจะเฮ็ดงานทิมฮอดลูกเมียโอ้ ว่าสิเลี้ยงลูกเมียใครเนาะเลี้ยงแม่เฒ่า
อืม
โอ้ยเรานี่คันเราบ่ได้อยู่ในทุกข์ได้แม่เรา
<laughs> อืมคันแม่บ่อยู่
เขาในจำปาบ่มี กินไผสิเลี้ยงอยู่ผู้เดียวเรา
คันเราบ่อยู่นี่บ่มีไผเบิ่งเนาะ
อืมบ่มีไผเบิ่ง
บัดอ้ายน้องเราไปไสเบิด
ก็บ่ว่าดอกไอ้น้องก็เฮือนไผเฮือนมัน
อ้าวเนาะบ่ได้
ครอบครัวไผครอบครัวมันแหละเนาะ
เออครอบครัวไผครัวมันว่าเจ็บไข้หนาวก็เข้ากับเบิ่งคือกันแม่นบ่เรื่องกินหรือหากินหาอยู่นี่ก็เฮือนไผเฮือนมันแหละ
กะ อ๋อ เออเจ้าบัดเบ้าเล่าคล่องอยู่เนาะ
<laughs>
เรานี่มีแต่แนวบ่ฮู้ อายุก็บ่ฮู้ ลูกจักปีก็บ่ฮู้ ปะผัวมาโดนก็ยังบ่ฮู้อยู่
เฮ้ยป้าพัวฮักกับปีปีนี้แหละ
เอ่อปะบ่ได้เฮิงหรอกเฮาว่าเนาะ
เริ่มแต่หัวปีนั่น แล้วป้าพัวหันเริ่มแต่ เดือน เดือนเดือนสี่
เป็นซี่
อืม ผัวเราปะละเอาบ่แม่นเราปะผัว
อ๋อ
ผัวเราว่าจะไปเฮ็ดงานว่าจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปทิ่มเลยเมีย
ปาเลย
อ๋อจุดเริ่มต้นนี่บ่
ปะเลย เออ
ทำบิดตำบ่นี่คือผัวผู้นี้นี่ว่าสิไปเฮ็ดเวียก
เออ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสอ้าย
แล้วก็พาเฮ็ดเวียกแถวเวียงพู้นแหล้ว
อ๋อไปได้ไปอยู่บ่
จักอันนี้จักไปบ่ได้ไปเฮาก็อยู่ไกลคือกันเนาะ
ถามถาม ถามเราเบิ่งดูฮะ
<laughs>
ถามถามเราเบิ่งดูเฮาถามบ่เป็นเราบ่ฮู้
ลากยางมันป้าปะไทยใช่ตัว ลากก็บ่ฮู้แล้ว
นัวนะ เบา
ปะเมียบ่ไปอีก แล้ว
อ่ะป้าเมียเราบ่ไปบัดนี้
อืม
เมื่อกี้นะว่าสิไป
อืม
อ๋อ
แต่เราไปแล้ว คุณไปทิ้งปะเมีย
อ่า
อืม
จ้าจ้าคือว่าไงเนาะ
ในก็ได้แหละคือตนนะโอ้เฮาก็สงสารเขาโอ้
อืม
เห็นเลย เฮาว่าสงสารก็เฮาก็ทุกข์คือกันเฮ็ดได้ได
เอา
จะเป็นเฮาก็เลี้ยงลูก
สู้ๆเนาะเออเฮาก็ทุกข์คือกันได้เฮาก็ <laughs> อ่าไปสู้ๆซะเนาะไปซะโอเคซะ
จ้าจ้าจ้าแม่แล้ว อ่าอ่า เอาได้เด้อ
ไปไปสบาย
เดี๋ยว
อ่ะขอบคุณขอบใจเด้อ
ดีเด้
เดี๋ยว
อเด้อไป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 
เดี๋ยวไปหาน้องไปเป็นก่อน
ไป อ่าเบิ่งใส่อันนี้เอื้อยน้องหยังเอื้อยน้อง น้องหยังก็ น้องน้องไหลบ่
ได้
ที่แวะไปเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ แม่น้องไหลยังบ่ได้กินข้าวได้เฮาเนาะ
อืมไปกินข้าวกันบ่
โอ้ย ขาดได้ว่าบุญได้ข้าวท้องใครนี่นั่งยังล่ะ <laughs> นั่งเล่นบ่
เอ๊ะน้องใด
บ่ทางนี้นะเพื่อนทางนี้นะ เพื่อนน้องคนบ่
เอ๊ะน้องใด เจ้าของเรือน
ฮะ
เจ้าของเรือน
อ่า อันนี้บ่เพื่อนหลังน้อยนี่เพื่อนไผ
เพื่อนเอื้อยแล้ว
เพื่อนเอ้ยบ่โอ
เอ๊ะอ้ยู่เรือน
อ่าไปหาเอ้ยแล้วก่อนพี่น้องเลยเนาะ สโล เฮ็ดหยังดิ
พาลูกนางลิ้น
พาลูกนั่งเล่น
โดย
นั่งอยู่ในแท้ โอ้ยแล้วเฮือเพิ่นบ่ห่มหัวเจ้าบ่ ฮะ เป็นผ้าบัดเนาะพี่น้องเนาะอ๋อ ยับไปแน่ข่อยนั่งนำแน่ <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีดู
สบายด
เอี อเจ้าน่ะเป็นเอื้อยบ่
โดย
เป็นเอื้อยน้องไหลบ่
โดยเป็นน้องไพ่น้องใด
อ๋อน้องไผ่น้องซะเราเอาน้องชายเจ้า
โดย
อืมเจ้าชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อเละ
ชื่อเอื้อยเละจักปีแล้วเจ้าน่ะ
โดย แล้วบ่ฮู้
บ่ฮู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่วนมากเพิ่นคือบ่ฮู้อายุเจ้าของเนาะ
ประมาณเศร้าปลาย
ซาปลายเนาะซาปลายก็น้องได้ซะเนาะอืมลูกเจ้านี่ผู้หญิงคือผู้ชายนี่
ผู้หญิงเราเป็นไข่ฮ้อน
เอ้า กินยาแล้วบ่
บ่
เอ้าบ่กินยาบาดเลย เออคือว่าไงเนาะ เอ้ยโอ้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  สิมันบ่ฮักบ่เฮือนเจ้านี่
บ่
ไผเป็นคนเฮ็ดเฮือนนี่นะ
ผัวค่อยเฮ็ด
ผัวเฮ็ด
โดย
คือบ่เฮ็ดใหญ่กว่านี้แน่
บ่มีไม้
บ่มีไม้
โดย
<laughs> โอ้
แบบไม้แถวนี้มันยากไม้
มันบ่มีไม้แถวนี้บ่
โดย
เอ
แบบ
อ
เดี๋ยวนี้ดินไผดินมัน
ดินไผดินมันเลย
โดย
ไม้ไผไม้มัน
โดย
อ่าจ้าจ้า อ่า จักคนลูกเจ้าน่ะ
สอง
สองคน
โดย
โอ้คือว่าบ่เป็นลี่สิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้บ่
บ่ผู้ใหญ่ใจบุญช่วยแล้วเฮือน
ก็นั่นแหละสิเฮ็ดเฮือนให้เจ้าบ่
โดย
เฮ็ดอยู่หม้องใดน่ะ
เฮ็ดวันนี้แหละข้อยอยากมาเฮือนตัวนี้
อ๋อ มื้อใดสิได้ม้างเรือน
ผัวค่อยมา
ฮะ
ผัวค่อยมา
ผัวไปไสน่ะ
นี่เฮ็ดเฮือนน้องเฮ็ดเฮือนน้องดำ
อ๋อบ่แม่นมื้อใดสิได้ม้างเฮ็ดเรือนน้องแล้วก่อนบ่
โดย
อ๋อ
แล้วก่อนจึงมา
โอ้โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าบาววิลีมาก่อนจึงมา
นอนนำกันจักคนนะเรือนนี่น่ะ
สี่ลูกช่อง
สี่คน
โดย
นอนเบิดอยู่บ่
โดยค่อยแล้วนอนวันนี้
เซอันผ้าห่มผ้าเพน่ะ
นี่
ผ้าปูนอนเด้ซะ
บ่มี
นอนสาดเลย
โดยชานมันก็หมดขาดหมดชาน
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยบ่ย้านบ่นี่จูไผสิเรือนสิซานจั่งซี้นี่บ่ย้านมันไหม้บ่
จูดก็บ่ย้านเด้ <laughs> ย้านคือกันแต่จักสิจูดอยู่ไสตาย
ย้านอยู่จักสิจุอยู่ไสอยู่ตะลงตะลางบ่ได้บ่จุอยู่ตะลาง
บ่ได้บ่มันเปียกหมดคันฝนตก
อ๋อจ้าๆพี่น้องคันฝนตกมานี่เปียกเบิดเนาะ
โดย
เฮ็ดจั่งใดซะ
รถไฟบัตรก็ขาดหมด
เออโหเลยเนาะเวลาฝนตกรั่วอยู่บ่
หัวนี่ก็ฝนตกเมื่อกี้นี่ก็เปียกหมดนี่
เอ้าไปอยู่ไสซะฝนตกมามันเปียกน่ะ
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่คือเก่า
โดย
<laughs> ตายตายกระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ไปเอาน้ำมาให้ไสกินนี่
พุ่นตักอยู่นำบอนโรงเรียนหั่น
อืมน้ำสร้างรวมบ่
โดย
อ๋อ
น้ำก็เฮ็ดให้โรงเรียนแต่บ่มีน้ำกินขอตักน้ำนครู
อ๋อ
ครูให้ตัก
จ้าๆอีหล่ากินบ่นมนี่ลูกฮะเอาเฮาบ่มีหยังมาต้อนเอานมมาฝากเด้อ
ใจเด้อ โดย
โอ้ยพี่น้องพอดีไปอ่าไปเบิ่งครอบครัวนั้นก็เลยมาเบิ่งครอบครัวนี้เนาะแต่ว่าเห็นเรือนเราหลังน้อยแต่ว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยแล้วเนาะอ
โดยื
มเอาดีๆๆพี่น้องเอ้ยก็ที่ได้อ่าความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่นเนาะดีใจนำ
แม่เล่นช่วย
แม่ลิน
โดย
อ๋อ
รถคันหนึ่งแม่เล่นซื้อให้
แม่ลินซื้อรถคันหนึ่งรถจักรบ่
โดย โดย
อ๋อใช้ใช้รถจักรกันน่ะ
น้องค่อยเอาไปซื้อปลาแล้ว
โอ
รถจักร้สีขาว
โอ้คักแล้วซะเนาะ <laughs>
โดยค่อยไปขายหน่อไม้ตลอดเขาว่าคิดคิดว่าต้นค่อยว่าค่อยย่างไปตลอดไปขายหน่อไม้คู่มือคู่มือ
อื ม อือๆๆๆๆอืม
บ่มีข้าวกินนะ ชื่อเขาขายหน่อไม้
ไปพ้อเพิ่นอยู่ไสน่ะไปไป
บาววิลีว่าเจ้ามันยังแน่เจ้าบ่มีเพราะว่าบ่มีรถแม่ลินสิซื้อให้ว่าว่า
อ๋ออาๆๆ
มีข้าวแม่ลินซื้อให้
ข้าวสิเบิดแล้ว
หมดแล้ว
เบิดแล้วบัด
ห้ามื้อแล้วค่อยกินของกิน
อา
นี่ยังซ้ำนี้แหละเขา
อ่าๆพี่น้องเอ้ย เอาโอเคซะเฮามาเยี่ยมมายามเนาะเอานมมาให้เฮามีสิออกมาป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย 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 โดยขอบใจเด้อโดย
สู้ๆนั่นแหละได้ซะ <laughs> ก็อดเอาเพิ่นเฮ็ดให้เรือนซานให้แล้วก็จักหน่อยก็แล้วแหละเนาะ
โดย
แล้วเรือนน้องแล้วก็มาเฮ็ดเรือนเอื้อยเนาะอื
โดย
มไปป้าก่อนซะบัดนี้พี่น้องเอ้ยป้าๆเอานมมาฝากน้องน้อยไป
ดีมีแฮงเด้อ
จ้าจ้าจ้า ไปโอเคพี่น้องเอ้ย อ้ากินนมบ่อะนะ อ่า ปะทางน้องเซเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องกันเนาะ เอ่อไปอ้ายเปิดป้าก่อนเด้อ เปิดป้าก่อน พาลูกพาเต้าอยู่เฮือนดีๆได้เนาะ ยุงหลายซ้ำพี่น้องก็ย้านไข้เลือดออกแล้วบัดนี้ เอ่อกิน
เออสุขดีเด้อ
เจ้าเจ้าขอบใจหลายๆ เอ่อไปละ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย เอ่อ เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องมีแต่บ่ยาวสิขอจบคลิปปิดคลิปลงก่อนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลยที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่ยาว คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะถ้าคลิปนี้ว่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษและขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะ ก็ เพิ่นได้เฮือนได้ซ่าน กันแล้วพี่น้องเนาะทางครอบครัว อ่าเอื้อยของน้องไหลเนาะเอื้อยสะใภ้ ว่าซั่นซะเนาะแล้วก็เบื้องที่เบื้องทางก็ยังบ่ทันแล้ว ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกฝนตก ไปซะพี่น้องฝนตกแห้งๆ พายุเข้าเนาะ เจอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อสบายดี